พี่แหวน
อ้าวลี่ หายไปไหนมา
ทำไมพี่ต้องโกหกพวกเราด้วย
โกหกเรื่องอะไร
พี่อย่าทำเป็นไม่เข้าใจหน่อยเลยดีกว่า พี่เองก็รู้ดี ว่าพี่ทำอะไรอยู่
นี่แกมีเรื่องอะไรอ่ะ แกพูดมาตรงๆเลยดีกว่า
ก็ได้ ถ้าพี่ไม่เข้าใจ ฉันจะบอกให้พี่รู้ไว้ เรื่องพี่กับคุณเสือไงล่ะ ทำไมพี่ยังหลอกพี่แหม่มกับฉันด้วยอ่ะ
แกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
ฉันรู้เรื่องนี้ได้ยังไงมันไม่สำคัญหรอก แต่ที่ฉันรู้อ่ะ คือพี่แหวน พี่กล้าหักหลังแย่งแฟนพี่แหม่มได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะกล้าทำร้ายพี่แหม่มได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่เชื่อนะ และก็ไม่เคยคิดนะ ว่าพี่จะใจร้ายขนาดนี้ ฉันเคยรักเคยเคารพพี่ คิดว่าพี่เป็นคนดี รักพวกเราด้วยความจริงใจ แต่สุดท้าย พี่ก็หลอกพวกเรา พี่ก็หลอกพวกเราอ่ะพี่หลอกพวกเราได้ยังไง
ไม่ลี่ลี่ฟังพี่ก่อนนะพี่ไม่เคยคิดจะหลอกพวกแกเลยนะพี่รักพวกแกเสมอนะลี่ลี่ฟังพี่ก่อนนะ
พี่เลิกโกหกสักทีเถอะ ถ้าพี่รักพวกเราจริงอะ แล้วพี่จะหักหลังพี่แหม่มได้ยังไงอะ
ลี่ พี่ไม่เคยคิดจะหักหลังแหม่มเลยนะฟังพี่อธิบายก่อนนะลี่นะนะลี่นะฟังพี่อธิบายก่อน
ไม่ ฉันไม่ฟัง ต่อจากนี้ไปฉันก็จะไม่ฟังพี่อีกแล้ว
ฟังพี่ก่อนนะลี่
ไม่
ลี่ฟังพี่ก่อนนะให้พี่อธิบายก่อนนะ
ฉันไม่ฟังฉันไม่ฟังอีกต่อไปแล้วฟังพี่ก่อนแต่แกไม่ฟัง
ลี่ พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ ว่าแกรู้สึกยังไง แต่พี่พยายามแล้ว พี่พยายามทุกวิถีทางแล้ว พี่พยายามหักห้ามใจ ไม่ให้ตัวเองรักเขาแต่พี่ก็ทำไม่ได้ แกไม่รู้หรอก ว่าพี่เจ็บปวดแค่ไหน พี่ไม่ได้มีความสุขอย่างที่แกคิดเลย ใช่ พี่มันเลว พี่มันเลว แต่พี่อยากให้แกเข้าใจ ว่าพี่ไม่ได้ต้องการแย่งคุณเสือ ไม่ได้ต้องการทำร้ายแหม่ม ไม่ได้ต้องการโกหกหลอกลวงใคร แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเพราะความรัก มันเป็นเพราะความรัก ที่ทำให้พี่เป็นแบบนี้ลี่ มันทำให้พี่เป็นแบบนี้ แกเข้าใจไหมมันเป็นเพราะความรักที่ทำให้พี่เป็นแบบนี้ทำให้พี่เป็นแบบนี้ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
สวัสดีครับร้านโพสต์แมนครับ
สวัสดีค่ะคุณจอร์จ
สวัสดีครับคุณแหม่ม คือพี่เสือแกไม่อยู่ร้านนะครับ ออกไปทำธุระตั้งแต่เช้าแล้วป่านนี้ยังไม่กลับเลยนะครับ
แหมคุณจอร์จก็แหม่มยังไม่ทันถามเลยนะคะ
ขอโทษนะครับคุณแหม่ม แต่ว่าคุณแหม่มโทรหาพี่เสือไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวแหม่มจะลองโทรเข้ามือถือคุณเสือดูนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณแหม่ม คือว่า พี่เสือแกไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับแกลืมไว้อยู่กับผมนะครับ
เหรอคะ งั้นฝากบอกคุณเสือด้วยนะคะว่าแหม่มโทรมาเดี๋ยวค่ำๆจะโทรมาใหม่นะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับคุณแหม่ม พี่เสือ คุณแหม่มเขาบอกว่าเขาจะโทรหาพี่อีกทีตอนค่ำๆนะ
ถ้าเขาโทรมาอีกทีนะบอกแล้วกันว่า ฉันยังไม่กลับ
พี่เสือ
หืม
พี่กับคุณแหวนน่ะจะบอกคุณแหม่มเขาว่ายังไง
แกรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ผมกับลิลลี่เนี่ย เห็นพี่อยู่กับคุณแหวนเมื่อวานนี้
ก็บอกเขาตรงๆเนี่ย ฉันรักคุณแหวนเนี่ยไม่ได้รักเขา
พี่เสือ คุณแหม่มเขาจะรับได้เหรอพี่เขารักพี่ขนาดนั้นเนี่ย
ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นความจริงนี่หว่า
อุ้ย ผมละปวดหัวแทนพี่จริงๆเลย บทจะไม่มีเนี่ยนะก็ไม่มีสักคนเลย แต่พอจะมีเนี่ยนะก็มาทีเดียวพร้อมกันสองคนแถมเป็นพี่น้องกันอีก โอ้ย
ครับพ่อ ได้ค่ะ วันนี้ 11 โมงนะคะ นี่จ้ะ ใจค่ะ
ที่พ่อเรียกประชุมด่วนเนี่ยเรื่องอะไรเหรอพี่
พี่ก็ยังไม่รู้รายละเอียดเลยอะ พ่อยังไม่ได้บอกอะไร
พี่แหวน ฉันมาคิดดูแล้วนะเราน่าจะขอพ่อทำงานชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะพี่
หมายความว่าเราจะเลิกเหรอ
ก็ใช่สิ หรือว่าแกอยากจะเป็นมือปืนไปตลอดชีวิตล่ะ
ใครบอกล่ะฉันก็อยากจะเลิกเหมือนกันแหละแต่ที่ฉันถามอ่ะฉันกลัวว่า พ่อจะไม่ยอมสิ ใช่ไหมพี่แหวน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เอาไว้ให้เสร็จงานนี้ก่อน แล้วพี่จะลองพูดกับพ่อดู
พี่ต้องพูดกับพ่อจริงๆนะพี่แหวน ฉันว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราควรจะเลิกได้แล้วอะ เรามีเงินพอที่จะเลี้ยงตัวเอง ตำรวจก็ไม่รู้จักเรา ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมือปืนเป็นสายสมร และที่สำคัญนะ ตอนเนี้ย เราทุกคนก็กำลังมีความรัก ลี่ก็มีคุณจอร์จ ส่วนฉันก็มีพี่เสือ ส่วนพี่แหวนน่ะ เรารู้นะ ว่าพี่มีใครแอบซ่อนอยู่อะแต่ไม่บอกเรา ใช่ไหมลี่ ใช่หรือเปล่าพี่แหวน
เอาไว้ให้ถึงเวลานั้นก่อน แล้วพี่จะบอกแกเอง
เห็นไหมลี่ สุดท้ายแล้วเราสองคนก็ทายถูกจริงๆว่าพี่แหวนอะกำลังมีความรัก ดีใจจังเลยอะ นี่ ฉันดีใจจังเลยอะ ที่รู้ว่าเราสามคนพี่น้องจะมีความสุขพร้อมๆกันอย่างไม่น่าเชื่อ